เป๊ก สัณชัย คุณพ่อน้องลียา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถมากๆคนหนึ่งทีเดียวสำหรับธัญญา ธัญญาเรศ เองตระกูล ซึ่งมีลูกสาวหนึ่งคน คือน้องลียาและลียาเองตระกูล ล่าสุด สาวธัญญาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์พร้อมบอกว่ามีการปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียล และทางโซเชียลก็มีการแชร์ภาพโยงไปที่นักศึกษาที่มีชื่อเสียงรายหนึ่ง พร้อมกับแชทคุยกับลูกสาวธัญญา น้องลียาอย่างสนิทสนม ก่อนชาวเน็ตจะยกทัวร์ไปถล่มนักศึกษาสาวคนนี้จำนวนมาก ซึ่งออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจสำหรับนักศึกษาสาวที่ถูกโยงว่าเป็นบุคคลที่คุกคามน้องลียา ส่วนทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของเป๊กสัณชัยเองตระกูล ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพขณะเล่นเจ็ตสกีอยู่กลางทะเล พร้อมข้อความระบุว่า กลางทะเลเงียบเหงาดี ซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นดังกล่าวหรือไม่ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก